โหนกระแสวันนี้พูดเรื่องงูกินหางพูดบ้างสักก็ดีจะได้เลิกปัญญาอ่อนกันสักที เปิดเผยกันมาหน่อย มันไม่ได้มีอะไรเลยเรื่องงูกินหางเนี่ยเพ้อเจ้อแค่สัตว์เดรัจฉานไปนั่งกราบไปนั่งไหว้กับประงกประงกเพราะความเชื่อผิดๆเนี่ย ระวังนะงูมันจะคายตัวออกมากัดหอยกัดหำฉกหอยฉกหำมึงระวังดีๆ พิทักษ์ธรรมต่างๆนานาช่วยไปพิทักษ์ด้วยนะอ้างพระไตรปิฎกกันนะจัดการด้วยนะ ไม่ใช่จัดการแต่กูแต่ไม่จัดการคนที่พูดอ้างพระไตรปิฎก ถ้าจะทำช่วยทำให้เป็นมาตรฐานหน่อยนะเขาอ้างว่าในพระไตรปิฎกมีอ่ะไปจัดการดูหน่อยนะว่ามีจริงหรือเปล่า ดูแทนกูหน่อยกูดูไม่ไหวเพราะกูไม่คิดจะดูของใครกูคิดจะดูเชื่อตัวกูเองคนเดียวเพราะนั้นคนที่คิดว่าปกป้องศาสนาช่วยไปดูนิดนึงเขาออกรายการวันนี้มีการอ้างถึงพระไตรปิฎกหรือเปล่ามีการอ้างถึงหลักคำสอนพระพุทธเจ้าหรือเปล่าถ้าไม่มีโดยคำสอนช่วยกรุณาฟ้องด้วยนะ ทำได้เท่านั้นแหละจะทำบุญกับโรงพยาบาลจะทำบุญกับวัดวาอารามทำได้ทั้งหมด ไม่ผิดใครพอใจในการทำโรงพยาบาลทำโรงพยาบาลใครพอใจในการทำวัดวาอารามทำวัดวาอารามใครพอใจในการที่จะทำกับพระภิกษุสงฆ์ทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ใครพอใจในการทำบุญกับหมากับแมวกับคนยากไร้คนจนทำได้ทั้งหมดแต่สำหรับกูกูทำหมดทุกอย่างโรงพยาบาลกูก็ทำพระกูก็ทำวัดวาอารามกูก็ทำคนยากไร้กูก็ทำสัตว์เดรัจฉานกูก็ทำธรรมะกูก็สอนกูทำหมดทุกอย่างทุกประการทำไมต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งในเมื่อมึงสามารถทำได้ทุกอย่าง กูถามว่าชีวิตมึงมึงกินกะเพราไก่อย่างเดียวเหรอก็เปล่าอ้าวมึงกินได้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวมึงกินข้าวเดี๋ยวมึงกินราดหน้าเดี๋ยวมึงกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวมึงกิน KFC เดี๋ยวมึงกินพิซซ่าเวลามึงกินมึงยังเลือกกินได้ตั้งอย่างหลายอย่างมากมายแต่ทำไมเวลามึงเลือกทำบุญมึงเลือกทำแค่อย่างเดียวว่ากูไม่เข้าใจ จริงหรือเปล่าเวลามึงใส่เสื้อมึงยังใส่เสื้อผ้าตั้งหลากหลายแบบหลายหลากหลายสีทำไมมึงต้องเลือกใส่เฉพาะสีนี้สีเดียวมันก็ไม่จำเป็นเราพอใจในการทำสิ่งใดให้มันครบรอบองค์ประกอบให้มัน cover กับทุกสิ่งก็สามารถทำได้ทั้งหมด มันจะเป็นอะไรไปล่ะใครพอใจในการทำอะไรก็ทำใครไม่พอใจในการทำไม่ต้องทำ โหนกระแสวันนี้พูดเรื่องงูกินหางพูดบ้างสักก็ดีจะได้เลิกปัญญาอ่อนกันสักที เปิดเผยกันมาหน่อย มันไม่ได้มีอะไรเลยเรื่องงูกินหางเนี่ยเพ้อเจ้อแค่สัตว์เดรัจฉานไปนั่งกราบไปนั่งไหว้กับประงกประงกเพราะความเชื่อผิดๆเนี่ย คิดว่าสัตว์เดรัจฉานแดกตัวเองเนี่ยเท่ากับศักดิ์สิทธิ์ เลิกปัญญาอ่อนเลิกเพ้อเจ้อกันสักที ที่กูพยายามบอกให้พวกมึงว่าอย่าไปทำเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อน แล้วมึงเลิกพูดกันสักทีว่ามันเป็นความเชื่อของเขาเขาทำแล้วเขาได้เขาขอแล้วเขาได้ได้อะไรกูเห็นยังนั่งจนอยู่เลย เอาอะไรมารวยมึงหมดหนี้หมดสินกันหรือยังไปนั่งกราบกับประงกประงกกันอะไปนั่งเชื่อกับเอาทองไปแปะกันอะมีอะไรดีขึ้นหรือยัง ระวังนะงูมันจะคายตัวออกมากัดหอยกัดหำฉกหอยฉกหำมึงระวังดีๆ ดีแต่ขอแต่ไม่เคยได้หาอะไรมึงไม่คิดจะลงมือทำแล้วมึงจะได้อะไรมาได้ กูขอให้งูฉกหอยฉกหำมึงก็ทีเถอะ ไปนั่งกราบนั่งไหว้กันอยู่ได้สัตว์เดรัจฉานเนี่ย และอ้างกันเก่งเหลือเกินนะมันเป็นความเชื่อเขามึงอย่าใช้คำว่าความเชื่อใช้คำว่าความโง่จะเหมาะกว่า อย่ามาพูดว่าความเชื่อ เชื่อในสิ่งที่มึงควรจะเชื่อหน่อยเชื่อในสิ่งที่มันเป็นเหตุเป็นผลหน่อย ไม่ใช่เชื่อเอาแบบใครพูดมากูก็เชื่อหมดปู่ย่าตายายพูดมากูก็เชื่อหมด โคตรเง่าสักราชพูดมากูก็เชื่อหมดมึงจะเชื่อทุกอย่างไม่ได้โคตรเง่าสักราชเขาสอนมึงมาไม่ได้หมายความว่าดีทั้งหมดโคตรเง่าสักราชดีก็มีโคตรเง่าสักราชไม่ดีก็มีประเพณีดีก็มีประเพณีไม่ดีก็มี มึงจะบอกทุกอย่างดีไม่ได้นะมึงต้องพิจารณาตามหลักเหตุผลตามหลักความเป็นจริงว่ามันเข้ากันได้กับชีวิตมึงหรือเปล่าถ้ามันเข้าไม่ได้กับชีวิตมึงมึงก็ไม่ควรแก่การเชื่อ ถ้าไม่เป็นเหตุเป็นผลต่อชีวิตมึงมึงก็ไม่ควรไปสนใจ มึงอย่าคิดว่าทุกอย่างที่สืบทอดกันมามันจะต้องถูกต้องหมดมันผิดพลาดได้ แม้แต่พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์พระองค์ยังสอนเลยว่าอย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อโดยการฟังตามๆกันมาอย่าเชื่อแม้เป็นครูบาอาจารย์ให้เอาไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นก่อนว่าเข้ากันได้อย่างดีหรือเปล่าเพราะโอกาสในการจำผิดจำพลาดมันมี ไม่ใช่ว่ามันไม่มี รบกวนอาจารย์ช่วยแกะพัสดุด้วยนะครับมีลังนกกับตุ๊กตา ของซาริโอ มาเยี่ยมตอนท่านอาจารย์เบียร์ป่วยนะคะ อะไรอ่ะ พัสดุของวันไหนไม่รู้อ่ะวันนี้เหรอ แม่มีพัสดุของวันนี้มาหรือยัง ฮะ คิดเห็นอย่างไรกับคำว่าธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจแต่มีความจริงซึ่งคนโง่ยอมรับไม่ได้ก็จริงอะนะ กูเห็นดราม่ากันจังเรื่องความเชื่อไหว้สิ่งนั้นสิ่งนี้อะ ว่าไม่เป็นว่าแบบกูไปด้อยค่าอะไรต่างๆนานาเรื่องพิธีกรรมความเชื่อเขาเนี่ยความศรัทธาเขาอะ ทำไมเวลานี้มึงไปนั่งด่าเรื่องงูกันล่ะถามหน่อย กูจะบอกให้สิ่งที่มึงไหว้อะกับสิ่งที่เขาไหว้กันนะไม่ต่างกันเลยนะไหว้งูกับที่มึงไหว้เทพเนี่ยไม่ต่างกันเลยเพราะขอเหมือนกัน แต่มึงคิดว่าเทพเนี่ยสูงกว่าสัตว์เดรัจฉานไงมึงเลยบอกว่าไหว้เทพเนี่ยไหว้ได้แต่ไหว้งูไหว้ไม่ได้ไม่ต่างกันจ้าไหว้เทพกับไหว้งูกินหางพอกัน เพราะสุดท้ายมันหนีไม่พ้นคำว่าอ้อนวอนขอร้องรอผลดลบันดาล มันไม่เกี่ยวกับมึงจะไปไหว้อะไรมันไม่เกี่ยวกับมึงจะเชื่ออะไรมันไม่เกี่ยวกับมึงจะขออะไรมันเกี่ยวกับว่าสิ่งที่มึงทำอยู่นะมันถูกต้องหรือเปล่า มึงจะไหว้อะไรไม่ผิดเลยมึงกราบวัวกราบควายกราบงูกราบพ่อกราบแม่กราบเทพเทวากราบบรรพบุรุษ กราบพระอิฐพระปูนกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบพระพุทธรูปกราบอะไรก็ตามไม่ผิดมึงสามารถกราบได้ทุกอย่าง แต่คำถามคือสิ่งที่มึงกราบแล้วมึงนึกถึงในใจอ่ะมึงกราบไปเพื่ออะไร การกราบการไหว้การบูชาไม่ได้ผิดอะไรเลยเป็นประโยชน์ แต่ในเจตนามึงกราบไหว้เพื่ออะไร ถ้ามึงกราบไหว้เพื่ออ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลอันนี้ปัญญาอ่อนเลย แต่ถ้ามึงเปิดกราบไหว้เพื่อลึกนึกถึงคุณงามความดีอันนี้ดีเลิศเลย แต่คำถามมึงไหว้งูกินหางมันมีคุณงามความดียังไงกับมึงตอบกูหน่อย อ่ะตอบ มึงไหว้เทพเทวา เทพเทวามีคุณูปการยังไงต่อชีวิตมึงตอบ แต่ถ้ามึงกราบไหว้เทพเทวาเพราะระลึกนึกถึงคุณธรรมของเทวดาหรือคุณธรรมของการไปเกิดเป็นเทวดาเช่น ระลึกนึกถึงการรักษาศีลห้า ระลึกนึกถึงพรหมวิหารสี่ ถ้ากราบถึงเทวดาไหว้เทวดาระลึกนึกถึงคุณธรรมที่นำไปสู่การเกิดเป็นเทวดาอันนี้ดี เนี่ยกูสอนแบบนี้ตลอดแต่มึงไม่เคยมาตัดไอ้คลิปแบบนี้ไปเลย กูสอนแบบนี้มาตลอด2 ปีแต่คนเลือกจะตัดคลิปเฉพาะเวลากูด่าแต่เวลากูอธิบายเลือกที่จะตัดทิ้ง ไม่เอาไปทั้งหมด เห็นไหมปัญหามันเลยเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดการเบียดเบียนกัน ไม่คิดที่จะเลือกฟังคำอธิบายเลือกฟังเฉพาะคำที่กูด่า มันมีแต่เรื่องเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนทั้งนั้น ไอ้งูกินหางบ่วงหน้ากระบาดอะไรเนี่ยมึงตัดออกจากสารระบบในชีวิตมึงไปเลยไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้า ไม่มีในพระไตรปิฎก ไม่มีโดยหลักคำสอนไม่มีโดยอรรถปชนะไม่มีโดยหลักสัจจะความจริงว่ามันจะสามารถแก้ไขชีวิตมึงให้ดีหรือแย่ลงได้ทำไม่ได้ งูกินหางมีอยู่ในพุทธประวัติมีหาอะไรอยู่ในพุทธประวัติ มันจะมีมันก็มีแค่งูกินหางแต่ไม่ได้สามารถช่วยดลบันดาลใครให้ดีก็ไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรไม่มี เพ้อเจ้อ คนมันจะแถมึงในเมื่องูกินหางมันทำให้มึงมีประโยชน์อะทำให้มันมีประโยชน์อะมึงเข้าใจป่ะ มันได้ตังค์มันได้รายได้มึงก็ต้องปกป้องทุกทางปกป้องทุกอย่างพยายามขวนขวายเอาทุกอย่าง พยายามหาข้ออรรถข้อธรรม มารองรับให้ได้เนี่ย วันนี้หลังรายการออกกระแสพิทักษ์ธรรมต่างๆนานาช่วยไปพิทักษ์ด้วยนะอ้างพระไตรปิฎกกันนะจัดการด้วยนะ ไม่ใช่จัดการแต่กูแต่ไม่จัดการคนที่พูดอ้างพระไตรปิฎก ถ้าจะทำช่วยทำให้เป็นมาตรฐานหน่อยนะเขาอ้างว่าในพระไตรปิฎกมีอ่ะไปจัดการดูหน่อยนะว่ามีจริงหรือเปล่า ดูแทนกูหน่อยกูดูไม่ไหวเพราะกูไม่คิดจะดูของใครกูคิดจะดูเจ้าตัวกูเองคนเดียว เพราะนั้นคนที่คิดว่าปกป้องศาสนาช่วยไปดูนิดนึงเขาออกรายการวันนี้มีการอ้างถึงพระไตรปิฎกหรือเปล่ามีการอ้างถึงหลักคำสอนพระพุทธเจ้าหรือเปล่าถ้าไม่มีโดยคำสอนช่วยกรุณาฟ้องด้วยนะ งูกินหางมาคือความเชื่อไม่ค่อยความจริงใช่ มันความเชื่อทั้งนั้นแล้วก็ไปเชื่อกันอยู่ได้ แล้วก็ชอบมาด่ามาว่ามาด่ามากันว่ามันเป็นความเชื่อเขามันเป็นความเชื่อเขา มึงจะเชื่อมึงก็เชื่อไปสิกูสอนคนที่ยังไม่เชื่อไงมันจะได้ไม่ไปเชื่อหรือกูสอนคนที่เชื่ออยู่แล้วมันจะได้มีโอกาสฉลาดขึ้น ส่วนมึงอยากจะเชื่อต่อไปก็เชื่อไปเลย มึงไม่อยากจะตื่นมึงก็ไม่ต้องตื่นต่อไปหลับต่อไปหลับอยู่ในงูกินหางของมึงต่อไป กูสอนให้คนที่เชื่อผิดแล้วเขาอยากจะเดินออกจากความเห็นผิดกูสอนให้คนที่ยังไม่เดินเข้าสู่ความเห็นผิดจะได้ไม่ต้องเดินเข้าไปสู่ความเห็นผิดแต่ส่วนใครอยากจะมีความเห็นผิดอยู่ต่อไปเชิญมึงมีความเห็นผิดต่อไป กูไม่ได้ไปดูถูกความเชื่อมึงเลยกูแค่จะดึงคนออกจากความเชื่อผิดๆของมึง ถ้าเขามีปัญญาเขารู้เองว่าอะไรควรอยู่ควรไป แค่นั้นเองให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเขาเองมึงไม่ต้องไปสารแหน จุดประทัดจะได้เงินจริงเหรอมันจะได้เงินได้ยังไงมึงจุดประทัดมึงซื้อตังค์เปล่าเสียตังค์ซื้อไหมเสียตังค์ซื้อ แล้วมึงเอาตังค์มาเผาไฟมึงว่าเสียตังค์หรือได้ตังค์กูถามแค่เนี้ย มึงเอาเงินไปเผาไฟแล้วหวังได้ตังค์เนี่ยนะมึงว่าปัญญาอ่อนหรือเปล่า มึงคิดดีๆมึงจะได้ตังค์ทำไมมึงต้องไปเสียตังค์ถ้ามึงได้ตังค์มามึงต้องไม่เสียตังค์สิ การเสียนั้นต้องเสียแล้วต้องมีเหตุปัจจัยในการได้มาแต่นี่มึงเล่นเอาตังค์ไปเผากับประทัดไปจุดให้ดังเสียงป้งปังแล้วมึงก็เสียเงินไปไม่รู้กี่บาทต่อกี่บาทแล้วมึงก็บอกว่าจะได้ตังค์มันจะได้ยังไงอ่ะ